ฟ้าโปร่งที่บ้านเราครับ หลังจากฝนตกมาหลายมือนะครับ พายุหนึ่งลูกผ่านไป ตอนนี้กำลังลูกที่สองครับ กำลังจะเข้ามาอีกนะครับ จะได้ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรสุขุสุขคนเด้อนะครับ สู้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 นะ ผลผลิตสิออกมาเป็นจังใดนะครับ อ่า หลังจากที่รอฟ้ารอฝนบ่ตกจักเทื่อนะครับ หลายเดือน พอแต่ตกแล้วตกต่อเนื่องครับ น้ำก็เลยหลาย เขาก็เลยล่มนะครับ แช่น้ำบ่ทันได้ถอกบ่ทันได้ม่านก็มีนะครับ อ่ะ สู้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 ครับ อ่า มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็วันลอยกระทงนะครับ เป็นกำลังใจให้ผ่านบ้านน้องดุมพี่น้องครับ เตรียมงานเตรียมการกันอยู่สำหรับประเพณีลอยกระทงนะครับ รู้สึกว่าปีนี้สิจัดแบบยิ่งใหญ่นะครับ ที่ อ่า วัดบ้านหนองดุมนะครับ เดี๋ยวสิไปรับคุณยายก่อนนะครับ คุณยายมาตรวจตามหมอนัดนะครับ วันนี้มาเจาะเลือดพร้อม รถหลายแท้ละ เอาบ่หลายดอกมีสองสามคันหนึ่ง แต่ว่ามาจอดใกล้กันก็เลยเบิ่งหลายนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับ ทางอื่นทางไกล ที่อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ร่องรอยของน้ำ ยังขังอยู่ตรงนี้สิขังตลอดนะครับ คันตกมานี่ขังหลายครับ เข้าทางโรงพยาบาลเมืองจันทร์สากร ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ